สปอยจากเรื่องเล่านะครับ แล้วก็ข้อมูลที่มีเรื่องเล่าต่อกันมาของพญานาคสีดำ เป็นสัตว์ในวรรณคดี ต่อจากนั้นมีการแต่งตั้งในกลุ่มพญานาคให้เทียบเท่าพญาครุฑ เนื่องจากทางอีสานและมีศาสนาแล้วเป็นการบูชาหรือกราบไหว้เทพเจ้าที่ยกตัวอย่างแบบหยุดทำนา 1 ปีเพื่อให้ได้ผลผลิตดีทีละ 2 ปีในปีเดียวต่อจากนั้นมา จากพญาแถน เรื่องเล่าที่มากกว่า 1,000 ปี และเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ และเป็นเถียงนะครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ และเป็นเรื่องเล่าต่อกันมา และเป็นพญานาคมีปีก และเป็นพญาแถนนะครับ สามารถบอกดินน้ำลมไฟอากาศไฟฟ้า ผลผลิตดีขึ้นได้นะครับ และบอกไว้ แล้วเรียงวิดีโอไว้ และเก็บวิดีโอไว้ และการตั้งสมาธิผืนแผ่นดินนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ และเรื่องเล่าของพญาแถนนะครับ แบบภาคต่อนะครับ จากตำนานเรื่องเล่าพระศิวะ นราธรโคตมะนะครับ ผู้ชนะ ผู้ชำนาญ ผู้พิทักษ์ ในฉายาพระนราไสยชนะนะครับ นราธรผู้สร้างจักรวาลนะครับ ในสปอยต่อจากภาคแรกไปภาค 2 ตอนที่มีวิชาอาคมมีอยู่ห้า ข้างนี้ก็ห้า สองข้างก็เป็น 10 อยู่โรงเรียนแล้วการศึกษาที่จดจำมา ปี พ.ศ. เขาเอิ้นปี พ.ศ. ที่ศตวรรษที่ได้ยินทางผืนแผ่นดินเป็นข้อความบ่สูญสลาย เป็นปี พ.ศ. ที่ต่างกับประเทศเฮาในอีสาน และเว้าเรื่องการจดจำการศึกษา และจดไว้และเขียนไว้ และบ่สูญสลาย และบอกต่อกันมา และเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการลงสื่อการเรียน เฮาสิมาเฮ็ดโตหยังซี้แบบครูบา แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเมียให้ และเป็นรูปปั้น ตอนหั้นมีเมียแล้วมีรูปพระพุทธรูปแล้วร่างบ่สูญสลาย เป็นตำนานเรื่องเล่าในความจริง รูปปั้นก็ออกลูก จากหลักการทางธรรมชาติ มีโตผู้ชายและโตผู้หญิง แล้วเพิ่นก็สึก แล้วเพิ่นก็มีวิชาอาคม และเว้าให้สตรีเข้าใจ ก็บอกไปติละว่าบ่อยากเจ็บใจ บ่อยากเจ็บปวด บ่อยากทรมาน แต่มีความรู้สึกใด บ่อยากหึงหวง อยากมีความสุข แล้วมันก็สิเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขในอกในใจ แล้วบ่หึงหวง บ่เจ็บใจ แต่มีความรู้สึกใด เพิ่นก็ปลุกเสกแล้วเพิ่นก็ปลุกเสกอีก แบบเรื่องเล่าในฉากพระศิวะ เว้าเรื่องพญาแถน ต่อจากมันมีนายฮ้อย ท่านพญา แล้วมีพญามากกว่า 1,000 ปี เว้าเรื่องกฎคุมลูกและหลาน แล้วออกกฎคุมลูกกับหลานให้สัตว์ และเฮ็ดให้สัตว์ฮู้เจ็บ ฮู้ฮ้อน ฮู้หนาว และมีการจดจำ และรักษา และสัตว์ก็มีความคิด และออกกฎคุมลูกกับหลานให้สัตว์ แล้วก็มีการกราบไหว้ ทำพิธี แล้วก็แบบมีสัตว์กินพืช คืองัว แล้วก็ทำพิธีปลุกเสก แล้วขึ้นรูป แล้วกระดูก แล้วขึ้น แล้วปั้นรูป แล้วกรรมพันธุ์ แล้วก็แอคชั่นของมอนสเตอร์ แล้วเก็บรูปแบบไว้ แล้วกระดูกกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ แล้วปั้นรูปไว้ มีสัตว์กินพืช กินเนื้อ แล้วต่างกับกินพืช แล้วก็ได้บ่ดน แล้วก็ทำพิธี แล้วก็เอ่ยประโยค เพื่อสิ่งนั้น แล้วก็มีรูปปั้น แล้วก็ตึงฐาน แล้วก็โผล่งาหน้าใหญ่ แล้วฮ้องแบบเสียงเตือน โอ้ โอ้ แล้วก็ไปจูง แล้วมาไว้ เป็นเรื่องเล่าของพระศิวะ ในตำนานพญาแถน แล้วก็บอกไว้ และเรียงไว้ และเขียนไว้ และพิมพ์ไว้เป็นวิชา และเพื่อจะให้ผลผลิตดีขึ้น และเก็บวิดีโอไว้ แล้วเมียเพิ่นต้องเข้าใจนำใด แล้วมันสิเฮ็ดให้โตบ่เจ็บใจ แบบเมียแหม เมียลาวแต่ละคนในตำนานเรื่องเล่าก็บ่เห็นเป็นผู้เฒ่าเทื่อใดล่ะ เป็นผู้สาว แบบรูปปั้น แล้วมีวิชาหลอมมนุษย์ และกลายอัญมณีมีชีวิต เผลอๆ สร้างขึ้นมาเอาเอง ภาคต่อจากหั้นว่า เขาเอิ้นพญานาคมีปีก เทียบเท่าพญาครุฑ เป็นพญาแถนในอีสาน ภาคกลางสิเอิ้นอิหยังบุล่ะ ต่อจากหั้นเป็นซาตาน และโผล่กรงเล็บ และโผล่แขน และมีห้านิ้ว และโผล่ปีก และถือกำเนิดอาคาเซีย ร่างอวตาร และอยู่ในคราบมนุษย์ และวิวัฒนาการเช่นเทพเป็นโซเซียนเทวดา ตอนหั้นมีคาถาแชมเปี้ยน นราธรเป็นผู้สร้างจักรวาล ผู้ชำนาญ ผู้ชนะ ผู้พิทักษ์พระนารายณ์ชัยชนะ ดีแชมป์ในตำนานเรื่องเล่าเป็นประโยคแบบเสาห้า ถ้าพูดถึงเรื่องดีโชคดีมหาลาภ เป็นสีมงคลของวันเสาร์ มีเสาร์ 15 หลังวันไทยมื้อหนึ่ง ก็ใช่สิ แน่กว่านั้น แบบเธอแม่นาง แล้วเราจะมาทำอะไรอย่างนี้ วิชาอาคมข้าก็เยอะ ถ้าแม่นให้เว้าเป็นภาษาอีสาน วิชาอาคมกูก็อยู่มาหมื่นปี กูก็บ่ยอมตายและบ่ยอมเป็นผู้เฒ่า แบบบ่ได้จัดงานศพ และบ่แม่นเส้นเรื่องในความฝัน มันเป็นความจริงจากเรื่องจริงที่เลือกไว้ สู่ความจริงที่บอกไว้ และเกิดความมหัศจรรย์ในความจริง <laughs>